ใครต้องดูแลผู้สูงอายุต้องฟังคลิปนี้ ดามีเทคนิคดีๆมาฝาก พาป๊าม้าออกเดินทาง ยิ้มหวานให้กัน แล้วก็มาที่นี่เลยสวนสาธารณะใกล้บ้านนั่นเอง ดูม้าฉันสิยิ้มหวานแจ๋วแหวว ดูป๊าฉัน คือท่านอะเคยล้มจากรถเมล์เมื่อหลายปีก่อน ขาก็เลยเดินไม่ค่อยตรง พาท่านมาเหยียบหญ้า เติมพลังธรรมชาติ เติมพลังจากแผ่นดิน เติมพลังจากโลก รู้ไหมว่าการที่ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเหยียบพื้นหญ้าเนี่ยนะจะคลายประจุพลังลบ และประเด็นคือจูงกันอยู่สองคน และลูกล่ะ ขอเรียกร้องความสนใจหน่อย เดินจูงมือกันสามคน นอกจากจะทำให้สุขภาพดี ยังทำให้สายสัมพันธ์ในครอบครัวดีอีกด้วย พามาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย ป๊าม้าฉันมีความสุขมาก มีความสุขในการออกกำลังกาย มีความมึนงงกับการทะเลาะเครื่องออกกำลังกาย พาเดินชมวิวธรรมชาติ เลือดลมสูบฉีดกระปรี้กระเปร่าเดินคล่องปลอเลยทีเดียว ไฮไลท์กว่าคือการไปช้อปปิ้งของกินจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ